สวัสดีครับผมเงินเซลล์ผู้จริงใจนะครับวันนี้ผมจะไปส่งรถคุณท่นิดาสอนถานะครับคันนี้เลยนะครับผมเราไปส่งรถลูกค้าที่ลบบุรีเดี๋ยวไปเจอลูกค้าที่ลบบุรีกันครับผม มาถึงแล้วนะครับวันนี้เรามาส่งรถลูกค้าที่ลบบุรีนะครับของพี่นันทิดามาถึงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอลูกค้ากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพี่จักนะครับเจ้าของรถนี่คือตัวจริงเลยครับมาแล้วนะครับครับผมขอบคุณนะครับพี่ที่ไว้ใจให้ทางเราได้บริการถ้าไงเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่นันทิดาอีกรอบหนึ่งเป็นไงครับพี่รถหล่อไหมครับผมครับตามสเปคเลยครับตามสเปคเลยเนาะ ตามที่พี่สั่งไว้ถูกต้องทุกอย่างเนาะโอเคขอบคุณมากครับพี่ที่ไว้วางใจให้ทีมงานฟอร์ดสายลุยนะครับได้ดูแลพี่มาถึงร้านแล้วนะมาถึงร้านแล้วนะ